คุณเป็นคนหนึ่งไหมคะที่ตอนเนี้ยกำลังตั้งหน้าตั้งตา เออ มุ่งหน้าทำตามความฝันของตัวเอง แม้บางครั้งคนที่อยู่รอบๆตัวคุณ หรือคำพูดต่างๆนานาอาจจะเป็นในสภาวะที่ไม่สนับสนุนไม่พอแถมยังบั่นทอนกำลังใจอีก ไม่เชื่อว่าคุณจะสามารถทำได้ ไม่เชื่อว่าคุณจะประสบความสำเร็จ ข้อความไพ่จึงอยากจะบอกกับคุณนะคะว่า อย่าให้คุณค่ากับคนเหล่านั้นค่ะ อย่าให้คุณค่ากับคำพูดเหล่านั้นค่ะ จงเริ่มต้นลงมือทำอย่างจริงจังนะคะ อันนี้คือข้อความจากไพ่ที่อยากจะบอกกับคุณเนาะ เพราะคุณน่ะไม่ได้ให้คุณค่ากับคำดูถูกของคนอื่น แม้ว่าการเริ่มต้นของคุณน่ะมันจะเริ่มต้นจากจุดเล็กๆของตัวเอง แต่เพราะคุณเชื่อว่าทุกๆก้าวเล็กๆอ่ะ ก้าวแรกอ่ะมันจะเป็นสิ่งที่บอกได้เลยว่าคุณเป็นคนกล้าที่จะลงมือทำอย่างจริงจัง อืมนะคะ ความเหนื่อยที่คุณเจอมา สิ่งหนึ่งที่มันสร้างในตัวตนของคุณก็คือ คุณเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้ หัวใจของคุณเป็นคนที่อดทนและไม่ยอมแพ้นะคะ แม้ว่าบางช่วง มันจะทำให้คุณรู้สึกว่า เอ้ย เสียเวลา แต่มันเป็นเวลาที่สูญเสียไปอย่างคุ้มค่า เพราะมันเป็นเวลาที่คุณได้เรียนรู้ว่าความผิดพลาดหรือปัญหานั้นมันคืออะไร คุณได้ประสบการณ์ คุณได้การเติบโต คุณได้บทเรียนค่ะ สิ่งหนึ่งที่คุณรู้จากการที่คุณเดินตามฝันของคุณก็คือ คุณไม่จำเป็นจะต้องเก่ง พร้อมแล้วค่อยเริ่มต้น แต่จงเริ่มต้นลงมือทำในวันที่คุณบอกกับตัวเองว่าอยากทำฝันให้เป็นจริงนะคะ เพราะความฝันถ้าเรารอเวลาที่ตัวเราเองพร้อม ยากค่ะ เพราะไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะพร้อม และมันก็ยากค่ะ ถ้าไม่เริ่มต้นลงมือทำอย่างจริงจังสักทีหนึ่ง เพราะเนี่ยแหละค่ะ บอกได้เลยว่าสิ่งนี้น้อยคนที่จะมีอย่างคุณ เพราะฉะนั้นนะคะ พลังงานตัวนี้แหละที่มันทำให้คุณน่ะนะคะ ไปไกลกว่าคนอื่นนะคะ คืออะไร คนอื่นเขายังอยู่ข้างหลัง เพราะเขาไม่กล้าที่จะเริ่มต้น คนอื่นเขายังอยู่ข้างหลัง เพราะเมื่อเขาเจออุปสรรคและปัญหาแล้วเขาหยุด เขาท้อ เขาถอย แต่คุณไม่ คุณยอมอยู่เรียนรู้ เพื่อที่จะไม่ได้ทำผิดซ้ำอีก และมีประสบการณ์ และมีความชำนาญในการแก้ไขกับปัญหากับสิ่งสิ่งนั้น เนี่ยนะคะ ความอดทนหัวใจ